โอเคที่ผมขอโทษนะคะที่ ตอนนั้นผมไปโดยไม่ลา <laughs> เพราะว่าผมมือลั่นไง อืม ให้เกาะตรงนี้ใช่ไหม เกาะไปแล้วอะ แล้วคุณแม่ กลับไปซะไม่ฉันไม่กลับไปหรอก รีบกลับไป ไม่งั้นฉันจะฉีกเนื้อแกเป็นชิ้นๆโอ๊ยผมไม่กลัว คุณแม่ไม่ต้องมาพูดเลยผมไม่ได้โกงเกมคุณแม่เลยหรือซ้ำ <laughs> โอ้ โอ้ยเกือบ เกาะเกาะเอ้ย โอเคปีดแล้วก็ อือ ไปไม่กลับหรอกคุณแม่มามี่ลองเล็ก ฮัมฮัมจามนี่อะไรของนึงมัมมี่ ไม่หรอกฉันยังไงฉันก็ไม่กลับไปถ้าฉันกลับไปฉันก็จะโดนเธอฆ่าสิ ใช่ไหม อืม ไปทางนี้อืม คุณแม่อยู่ไหนคุณแม่โกรธแล้ว คุณแม่โกรธมาก ขึ้น โอเคแล้วก็ อืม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  แล้วนี่ทางไหนไปต่อทางนี้ โอเค ทางนี้ขึ้นไปต่อ อุ้ยทางเยอะจัง แล้วมีทางไหนไปต่อล่ะ อันนี้ไปได้ไหมไปไม่ได้ อืม ขึ้นทางนี้อืม โอเคมีวาล์วน้ำ เออ นี่มัน อ๋อ ทอมเก้าสิบเวททอมเก้าสิบ มันไปได้ไหมนะ Train Station นะ อืมอ๋อนี่เป็นประวัติ Mommy Long Legs คนทดลองหนึ่งสองสองสอง Mommy Long Legs เป็นตัวทดลองมีชื่อเดิมว่า ว่ามันเทส มันลาสมันทิลาสโอเค อ่านชื่อผิด อืม แล้วเราต้องกดยังไงอะอย่างนี้ อ๋อต้องกดให้มันมัน ตรงกัน อืม อืมต้องกดให้มันตรงกันเพิ่งรู้โอเคต้องไปฝั่งนู้น อืม ลงบันได แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ อืม อืมมาทางนี้ เฮ้ยแคทบี แคทบี เมียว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 เปิ้นเฮ้ยน่ารัก เสียง น่ารักอะ เมียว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 เปิ้น เออ เหมียวเมียวเมียวเหมียวเปิ้ล แต่ว่ามันมันทำไมเป็นอันนี้ล่ะบอนโซ แต่ทำไมป้ายนี้เป็นแคทบีเอองง เหมียวเมียวเมียวเหมียวเปิ้ล น่ารักอะแคทบี อืมน่ารักเหมียวเมียวเมียวเหมียวเปิ้ลอีกแล้ว โอ้โหโหน่ารักเกิน งั้นผมข้ามไปเลย โอโอเค อันนี้มันจะเป็นแบบดึงอย่างนี้ใช่ไหม ดึงขึ้น แล้วอ๋อต้องเอาตุ๊กตามาให้ได้ ดึงลงก่อน แล้วเราก็ ทำยังไงต่อล่ะ อืม แปะตรงนี้ แล้วก็หาทางขึ้น ขึ้นไปฝั่งนี้แล้วมันก็จะหล่นไม่ได้ กดต้องกดอันนี้มาทางนี้ โอเค ผมเริ่มงงอ่ะอ๋อกดสีเหลืองนี้ ปึ๊ดมันก็จะตกกับสีฝั่งนู้น แล้วผมทำยังไงดีล่ะ อืมขึ้นไป ฝั่งนู้นมันจะล้ม แปะแล้วก็อ้าว อืม แปะ มาฝั่งนี้แล้วมันก็ฝั่งนี้มาหาเราหรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่สิกดสีเหลืองมาฝั่งนี้ แล้วเราก็ดึงขึ้น อืมอย่างนี้ แล้วเราก็ ดึงที่สุดเลย กด อืด แล้วก็แปะอันนี้ อืมมันก็จะมาหาเรา แต่อันนี้มันจะไปฝั่งนู้นเราก็ต้องส่งมา เอากดไม่ทันอันนี้ โอเค ได้มาแล้วบอนโซ เจ้าบอนโซน่าจะเอาไปใส่ตรงประตูนั้นอะ อืม อืมแต่ก่อนจากกันไป ต้องเอาบอนโซมาด้วยนะ จะใช่ แล้วเราก็ต้องไป เอ่อ ฝั่งนี้ เราเพราะเราต้องไปเปิดอันนั้น เปิดไฟเปิดวาล์วน้ำอะไรพวกนี้ ปึ๊ด ขึ้นมาตรงนี้แล้วแล้วก็แปะอันนี้ แล้วก็แปะ เออ เออ แล้วก็แปะ เออ โอเค โปะเชะ อืม นี่เอาบอนโซมาแปะตรงนี้ เลือกบอนโซบันนี่ ถูกไหม ถูก โอเค มันต้องมีอะไรแน่เลย เพราะว่าให้บอนโซมาอย่างเงี้ย อืม เราต้อง อืม เออ มีมีรูด้วย อ๋อ ตรงนี้แก้ puzzle ตรงนี้ อ่า ได้เลย อืม อ้าว โอเค เมื่อกี้มีโฆษณาเกมด้วยเพิ่งรู้ <laughs> เกมนี้มีโฆษณากลางคันด้วย เฮ้ย ปุกกี้บอด ปุกกี้บอด แปะ ปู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 กี แรส ปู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 กี เกมนี้ เกมนี้มีโฆษณาด้วยแฮะ เพิ่งรู้ โอเค อืม ตรงนี้มันปิดอยู่แล้วเราต้องทำยังไงอะ อืม เอามา แปะตรงนี้แล้วก็ แปะตรงนี้ แล้วก็อย่างนี้ อ๋อ มันจะเปิด แล้วก็แปะ แต่อันนี้ประตูปิดอยู่ แล้วทำยังไง อ๋อ น่าจะเก็บไฟมาแน่เลย อย่างนี้แล้วก็แปะ แล้วก็เอาไฟมา เออ แล้วก็โหน เออ เอาไฟมาแปะตรงนี้ ไปติดลัง แล้วก็ต่อไปก็ โหน โหน ตรงนี้ ไม่โหนหรอก ไม่ต้องโหน แปะ แล้วก็แตะ แปะ มันเวลาจะหมดก่อน เออ นี่แหละ เกมไม่ยากหรอก <laughs> อืม มันต้องไปยังไงต่อล่ะ ฝั่งประตูฝั่งนู้นเปิดแล้ว มาเถอะ มากันเถอะ ว้าว อู้ เออ ตกใจ อุ้ย เราตกท่ออะ แล้วเราต้องทำยังไงเนี่ย มีมือให้เกาะ ว้าว โอ้โอ้ คุณแม่ คุณแม่ ต้องหนี คุณแม่ ผมไม่ได้โกง คุณแม่ คุณแม่ Where go ผมไม่ได้โกง เกมสุดท้ายเลยครับ เออ เกม อะไร Hide and Seek เกม Hide and Seek ซ่อนแอบเหรอครับ ten nine โอเค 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 ไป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 เร็ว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 กระโดด อืม ไป ไป คนก็เพิ่งอิ่ม โอ้ย เฮ้ย อิ่มยา แปะ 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 ไป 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 ไปฝั่งนู้น เออ โอ เออ อ่ะ ง ฝั่งไหนแล้วครับ ฝั่งไหน ฝั่งนี้ ขึ้น เออ แล้วก็ ฝั่งนี้ แล้วก็ไปมุด มุด เออ ชำนาญมาก เหมือนชำนาญอะ ฝั่งนี้ แล้วก็ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดมาดิ มา แล้วก็ท่อ ปะ เออ เออ ถูกถูกถูก โอเค เออ ฝั่งไหน ฝั่งนี้ แคท แคนดี้แคท แล้ว อันนี้ ดึง เราก็มา ตึ๊ด โอ้ไม่ achievement โอ้ เก็บไม่ทัน เออ มาทางออก ทางออกเปิด เปิด เอาเปิดไม่ได้ เร็วๆ ประตู เปิด คุณแม่น่าจะไล่มาแล้ว เร็วๆ เร็วๆ เปิด เออ อะไรเนี่ย มีที่เกาะ อืม เออ ต้องดูตามสายไฟหรือเปล่า เขียว เขียว น้ำเงิน อืม เขียวแล้วก็น้ำเงิน หรือต้องดูตรงนี้ อ๋อ หนึ่งแดง สา หนึ่งแดง สอง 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 น้ำเงิน สามเขียว โอเค หนึ่งสีแดง สองสีน้ำเงิน สามสีเขียว แล้วก็สี่สีเหลืองใช่ไหม อืม ถูกต้อง โอเค เรียบร้อย ในที่สุด เราก็จะได้ออกไปข้างนอกแล้ว โอ้โห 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 คุณแม่ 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 คุณแม่มาดักตรงนี้ คุณแม่ คุณแม่มาดักตรงนี้ อะไรเนี่ย เกาะ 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 เร็วๆ เออ โอเค ลงได้ยัง ลงได้แล้วนะ มา ลงกันเถอะ ไป เออ ไม่น่ารีบลงเลย โอเค ไม่น่ารีบลงเลยเมื่อกี้ โอเค อืม ต้องรอให้คุณแม่ไปก่อน ไม่ใช่ว่ารีบลง โอเค เร็วๆ เออ มา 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 ไป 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 ยาวไป ยาวไป ขึ้น ขึ้น เอือ ว้าว ทำไมเสียงเปลี่ยนไป คุณแม่ เร็วๆครับ เร็วๆ คุณแม่เร็วหน่อย สิบสองนาทีแล้วครับ นี่มันเที่ยงเลยนะ คุณแม่ เร็ว เสร็จยังครับ ไปเลยใช่ไหมครับ ไปแล้วนะ งั้นผมลงเลยนะครับ คุณแม่ สาม สอง หนึ่ง โอเค แล้วก็ไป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 รีบ รีบไปหน่อย อืม โอเค อืม มีไฟ แล้วก็ ต้องทำยังไงอ่ะ งั้นเราลากันตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ไปเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม หาก่อนหาก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ แต่ผมเจอแล้วเนี่ย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย